ในโลกบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวใบนี้ของเรา มีสัตว์จำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่มีความดุร้ายจนสัตว์ตัวอื่นต้องหวาดผวา หรือบางตัวอาจจะมีพิษอันตรายร้ายแรง จนสามารถโค่นสัตว์นักล่าตัวโตให้ตายได้ หากเผลอไปกินมัน นั่นจึงไม่แปลกเลย ที่ใครหลายคนจะคิดว่าสัตว์เหล่านั้น น่าจะปลอดภัยจากศัตรู หรือไม่มีผู้ล่าและไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าต่อกรเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้ล้วนมีสัตว์ที่เกิดมาเพื่อ ปราบหรือมีผู้ล่าเป็นของตนเอง และไม่มีทางหลุดพ้น การถูกจับกินไปได้ด้วยเช่นกัน คลิปนี้เสียงปักษา จึงขอเสนอเรื่องราวของสัตว์ 5 ชนิด ที่เกิดมาเพื่อปราบสัตว์อีกสายพันธุ์โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ 1. คางคกอ้อย vs หนู ในออสเตรเลีย แม้สัตว์อย่างจระเข้และงูหลามพม่าจะเป็นสัตว์ผู้ยึดครองแหล่งน้ำหรือดินแดนที่ชุ่มชื้นแห่งนี้เอาไว้ได้หมด แต่กลับมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่พวกมันจะไม่แตะต้อง และไม่เคี้ยวหรือกลืนลงท้องไป แม้ว่าจะหิวสุดขีดก็ตาม นั่นก็คือคางคกอ้อย คางคกขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงจนถึงตาย แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับ แม้ว่าคางคกอ้อยจะมีพิษไว้ป้องกันตัว จนงูหลามพม่าไม่กล้าที่จะขมวบมันลงท้อง แต่หนูน้ำเหล่านี้กลับสามารถเผด็จศึก และกินคางคกอ้อยได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังกินได้อย่างชาญฉลาดอย่างมาก นั่นก็คือหากมันพบเจอกับคางคกอ้อย มันจะเริ่มจู่โจมด้วยการทำให้คางคกนอนหงาย เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวมันโดนพิษที่คางคกจะปล่อยออกมาตามผิวหนัง ก่อนจะใช้ฟันที่แหลมคมฉีกผิวหนังบริเวณท้องคางคกอย่างประณีต พร้อมนำเอาถุงน้ำดีในร่างกายของคางคก ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการผลิตพิษของคางคกออกมา และเมื่อขั้นตอนดังกล่าว เสร็จสิ้นเรียบร้อย เจ้าหนูน้ำก็จะเริ่มบรรเลงกินตับและหัวใจ พร้อมอวัยวะส่วนอื่นอย่างอร็ดอร่อย โดยที่ตัวมันเองไม่เป็นอันตรายใดๆแม้แต่นิดเดียว 2. งูขลาดท้องไฟหรือ Fire Belly Snake vs กบลูกศรพิษ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่ากบลูกศรพิษในป่าอเมซอน นั้นเป็นกบที่มีสีสันภายนอกที่สวยงาม แต่ภายใต้ผิวหนังของมันกลับแฝงไปด้วยพิษร้าย ที่สามารถหยุดลมหายใจ ของใครก็ตามที่กลืนกบชนิดนี้เข้าไป แต่ก็ใช่ว่ากบลูกศรพิษเหล่านี้ จะไร้เทียมทานจนไม่มีสัตว์ตัวไหนล่ามันได้เลยหรอกนะครับ เพราะว่ามีงูอยู่สายพันธุ์หนึ่ง ที่เกิดมาเพื่อล่า และปราบกบลูกศรพิษได้อย่างสบายๆ นั่นก็คืองู Fire Bellied Snake หรือแปลเป็นไทยได้ว่างูขลาดท้องไฟ เพราะแม้ว่างูชนิดนี้ จะมีขนาดตัวที่เล็กจนดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยกับสัตว์อื่น แต่สำหรับกบลูกศรพิษมันจัดเป็นมัจจุราชของเหล่ากบอย่างแท้จริง เนื่องจากภายในร่างกายของมันมีภูมิต้านทาน พิษจำพวกบาตราโคท็อกซิน ซึ่งเป็นสารพิษที่กบลูกศรพิษมีอยู่ใต้ผิวหนัง ส่งผลให้งู Fire Bellied Snake สามารถจับกบลูกศรพิษทุกชนิด และกินอย่างสบายๆ 3. นกเลขานุการ vs งู ถ้าเราจะพูดถึงสัตว์สักชนิด ที่มันเกิดมาเพื่อล่างูพิษโดยเฉพาะ หลายคนคงนึกไปถึงสัตว์อย่างพังพร ที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับงูพิษใช่ไหมล่ะครับ แต่ทว่าในความเป็นจริงมีสัตว์อีกชนิดหนึ่ง ที่มันเกิดมาเพื่อล่าและปราบงูพิษอย่างแท้จริง สัตว์ตัวนั้นก็คือนกเลขานุการ นกที่มีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูอ่อนโยน แต่เวลาจู่โจมพวกมันทำได้โหดอย่างมาก นั่นก็เพราะเวลามันล่างู มันจะเดินปรี่เข้าไปหา พร้อมใช้ขาที่เรียวยาวกระทืบหัวงูซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนงูสิ้นใจ และจะค่อยๆกลืนลงท้องไปอย่างฟินๆ แบบว่า สวย เลิศ 4 ฉลามขาว vs วาฬเพชฌฆาต เป็นที่รู้กันอย่างดี ว่าฉลามขาวเป็นนักล่าที่เก่งกาจและมีทักษะในการล่าเหยื่อที่สูงมาก ถึงขนาดมีหลักฐานระบุชัดเจนว่าพวกมันเป็นตัวการสำคัญของการกวาดล้างฉลามยักษ์ใหญ่อย่างเมกาโลดอน ให้ต้องสูญพันธุ์หายไปจากโลกนี้ แต่ทว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอนครับ แม้ว่าฉลามจะเก่งกาจแค่ไหน มันกลับไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งแห่งผืนน้ำเค็ม เนื่องจากมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า พวกมันเกิดมาเพื่อสกัดดาวรุ่งอย่างฉลามขาว ไม่ให้ฉลามขาวว่ายน้ำได้อย่างองอาจตามอำเภอใจ ซึ่งสัตว์ตัวนั้นก็คือ วาฬเพชฌฆาต มันคือสัตว์ที่ทำให้ฉลามขาวเหล่านี้กลัวจนขี้ขึ้นสมอง ถึงขนาดว่าหากวันใดวันหนึ่ง วาฬเพชฌฆาตว่ายน้ำเข้ามาในเขตการล่า ของฉลามและอยู่ระยะที่ฉลามขาวรับรู้ได้ ฉลามก็จะรีบว่ายน้ำหนี และไม่กลับมาที่แห่งนั้นอีกหลายปีเลยทีเดียว 5 ฮิปโป vs จระเข้แม่น้ำใน การที่สัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง จะรอดพ้นจากกรามและฟัน ของเหล่าจระเข้ในขณะที่ตัวของมันต้องอยู่ภายใต้แหล่งน้ำนั้น ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก แต่ทว่าสำหรับฮิปโปเหล่านี้ ต้องยอมรับเลยครับ ว่ามันเกิดมาเพื่อปราบและกำราบเหล่าจระเข้โดยเฉพาะ นั่นก็เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่จระเข้ทำตัวลุ่มล่ามต่อหน้าฮิปโป ด้วยการพยายามจะล่าสัตว์ตัวอื่นเพื่อกิน โดยไม่สนใจพี่ๆฮิปโปที่กำลังจับตามองอยู่ล่ะก็ จระเข้ตัวนั้นก็อาจจะชะตาขาด เนื่องจากโดนพี่ฮิปโป ขย่ำจนปางตายก็เป็นได้ อีกทั้งหากครั้งนั้นจระเข้หน้ามืด พุ่งเข้าโจมตีฮิปโป ตัวใดสักตัวในฝูง ผิวหนังหุ้มเกราะอันแข็งแกร่งของจระเข้ก็จะถูกฟันของฮิปโป เจาะทะลุจนจระเข้ผู้แข็งแกร่งต้องตาย ไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ามีสัตว์ชนิดไหน ที่น่าสนใจบ้างไหมครับ สนใจสัตว์ชนิดไหนเป็นพิเศษ ก็อย่างลืมคอมเมนต์ แบ่งปันความคิดเห็น พูดคุยกันที่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ ผมก็อยากฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมเสียงปักษาด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ